บุญคุณแม่นั้นหนักเกิ่งธรณี ไผผู้ตอบแทนคุณสิฮุ่งเฮืองเมื่อหน้า ไผผู้วาจาตานให้สองเขือน้ำตาหลั่ง บาปท่อฟ้าเวรนั้นท่อแผ่นดินเด้อโยมเด้อ การที่เฮามีแม่นี่ เป็นบุคคลที่สำคัญ แม่นั่นเพิ่นเป็นบุคคลที่เสียสละ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูก แม่เป็นคนที่สร้างชีวิตเฮามา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสร้างมาแล้วยังบ่พอ ยังมาสั่งสอนเฮาอีก แม่เป็นครูคนแรกของลูก หัดให้เฮาเว้า หัดให้เฮาย่าง หัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่กินแต่นอนการขับถ่าย แม่จึงเป็นครูของเฮา ยังบ่พอแค่นั้น แม่เฮายังส่งเสริมชีวิตของลูก บ่มีแม่ผู้ใดหรอกที่จะบ่อยากให้ลูกเป็นคนดี บ่อยากให้ลูกมีการศึกษา แม่จึงส่งเสริมเฮา ส่งเสริมยังบ่พอ แม่ยังส่งเสียเฮาอีก ทำงานเพื่อลูก หาเงินมาส่งลูกเรียนนี่ ตากตำ อดทน เหนื่อยก็สู้เพื่อลูก ชีวิตนี่แม่ให้เฮาได้ ความฮักเป็นความฮักที่บริสุทธิ์ บ่มีหยังที่เจือปน นี่คือคำว่าแม่ เฮาสิตอบแทนบุญคุณแม่เฮาจั่งใดบัดทีนี้ เพิ่นเลี้ยงเฮามา เฮาก็เลี้ยงเพิ่นตอบ อย่าสิมองว่าเป็นภาระ ถือว่าเป็นกุศลคุณโยม ที่เฮาได้เลี้ยงพ่อแม่เฮานี่ การเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงทั้งกาย โดยการเฮานี่หาสิ่งที่ดีให้เพิ่นได้รับประทานให้เพิ่นกินเนาะ วาจาเฮานี่ เฮาระมัดระวัง คำวาจาเฮาบางครั้งอาจจะกระทบกระเทือนในความคิดของแม่เฮา บางครั้งเพิ่นอายุหลายแล้ว ความใจน้อยเพิ่นมีเด้ คิดเล็กคิดน้อย เฮาสิบ่มเพาะจิตใจจั่งใดให้เพิ่นมีความสุข เฮาก็หาแนวทางให้เพิ่น บ่แม่นว่าเพิ่นจากเฮาไปแล้ว จั่งไปเคาะโลงศพเอิ้นแม่มากินข้าวเด้อแม่ นี่คือเป็นทางที่บ่ถูก การที่ตอบแทนพ่อแม่เฮานี่ เฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีตอบแทนเด้คุณโยม เฮ็ดชั่วเฮาจะได้ชั่วตอบแทน ยกตัวอย่างพระสารีบุตร เพิ่นฮักแม่เพิ่นหลาย แต่ว่าแม่เพิ่นนี่เป็นคนมิจฉาทิฏฐิ บ่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า เพิ่นได้เปลี่ยนวิธีการที่สอนแม่เพิ่นนี่ ทำให้แม่เพิ่นนี่ได้เป็นสัมมาทิฏฐิ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จนวาระสุดท้ายจนเพิ่นปรินิพพานใน ในบ้านเพิ่นนั่นน่ะอีกสาวกอีกรูปหนึ่งก็คือ พระโมคคัลลานะเพิ่นเก่งเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ในอดีตชาติเพิ่นน่ะเพิ่นเคยตีพ่อตีแม่ เพิ่นตายในชาตินั้นเพิ่นไปตกนรก เพิ่นมาเห็นบุพกรรมเพิ่นเศษกรรมเพิ่น เพิ่นจังบ่หนีไปไส ยอมให้โจรนี่มาทำลายร่างกายเพิ่นจนเพิ่นปรินิพพาน นี่คือ กรรมมาเฮ็ดกับพ่อกับแม่เองจังใดเฮาก็ได้จังซั่น เฮ็ดจังใดบัดทีนี้เฮาจังสิได้น้อมนำมาเฮ็ดกับพ่อกับแม่ กรรมดีการตอบแทนพ่อแม่เฮานี่ สิมีความสุขเด้คุณโยมเอ้ย นี่คือ เฮาสิได้ธรรมะเข้ามาเยียวยาพ่อแม่เฮา คือกันกับพระสารีบุตร กับพระโมคคัลลานะนี่เป็นตัวอย่างในการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ อย่าลืมเด้อคุณโยมเอ้ยการที่เฮาสิตอบแทนพ่อแม่เฮานี่พ่อแม่เฮานี่เป็น บุพการีให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเฮาคันเฮาฮู้คุณแล้วว่าพ่อแม่เฮานี่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับเฮาเฮาก็ตอบแทนนั่นล่ะการตอบแทนนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นว่ากตัญญูกตเวทีเฮาบูชาพ่อแม่เฮาด้วยการดูแลพ่อแม่เฮาเป็นการตอบแทนเมื่อเพิ่นที่จ่ายจากเฮาไปแล้วเฮาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นเฮาก็รักษาศีลภาวนา เสร็จแล้วเฮาก็แผ่เมตตาให้พ่อให้แม่เฮา นั่นคือการตอบแทนอย่าลืมเด้อคุณโยมเด้อขอเจริญพร
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอน รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล